สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการปลูกต้นใบแมงลักนะคะ ให้ ได้กินแบบรวดเร็วนะคะ เราใช้วิธีการปลูกโดยการชำจากยอดนะคะ อันนี้เราปลูกมาได้ประมาณ 6-7 วันนะคะ เราใช้ยอดนะคะ เราตัดยอด ประมาณแบบนี้นะคะ เราใช้ยอดแบบนี้นะคะ เด็ดใบ ออกแบบนี้ ใบที่เราเด็ดนี่ก็สามารถนำไปรับประทานได้นะคะ จนเหลือยอดแค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ปักลงไปในดิน ปักลงไปในกระถางแบบนี้ ผ่านไป 6-7 วันนะคะ เราจะมาดูค่ะว่า เขามีรากแล้วหรือยังนะคะ นี่ค่ะ รากออกเยอะมากเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ไม่เกิน1อาทิตย์นะคะ แต่ว่าตอนเราปักชำแรกๆนะคะ เราจะเอาไว้ในที่ร่มรำไรก่อนนะคะ 5 วัน 4-5 วัน พอเขาดูแล้วเขาไม่สลดเลยนะคะ เราก็ค่อยพาเขาออกแดดบ้างนะคะ อันนี้เขาอยู่กลางแจ้งเลยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนไม่ค่อยมีแดดนะคะ แล้วก็อยู่ในกลุ่มต้นไม้บังบ้างอะไรบ้างนะคะ เขาก็จะได้รับแสงแดดบ้าง เสร็จแล้วเราก็จะแยกแล้วก็ปลูกลงไปกระถางละ 1-2 ต้นนะคะ ของแท้ ดูค่ะ แมวกวน แมวกวนประสาทค่ะ ดินที่เราผสมเราก็จะใช้ดินเก่านะคะ ใช้ดินเก่าผสมกับปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกแบบนี้ค่ะ เราอาจจะหมักน้ำเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็คลุกลงไปสักประมาณ2กำมือนะคะ อันนี้เป็นดินเก่าที่เราเคยปลูกต้นหอม ผ่านการปลูกต้นหอม ผ่านการปลูก ใบแมงลักมาแล้วนะคะ ไปหาพ่อไป ดูอีกต้นนะคะ นี่ค่ะ มีรากทุกต้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแยกปลูก ปลูกผ่านไปได้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะคะ เขาจะโตไวมากค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มได้เก็บกินนะคะ เหมือนต้นกะเพราที่เราปลูกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกะเพราค่ะ กะเพราตรงนี้ก็เป็นวิธีการปักชำทั้งหมดนะคะ ปลูกไปเพียงแค่ 2-3 อาทิตย์เราก็เริ่มได้เก็บยอดขายแล้วนะคะ ทั้งกินทั้งขายค่ะ ก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากปลูกแล้วให้ได้กินเร็วๆนะคะ โหระพาแมงลักกะเพรานะคะ สามารถใช้วิธีนี้ได้ค่ะ